มากันเลยนะครับ เร็วๆกันเลยนะครับเพื่อนๆเหรียญนะครับเพื่อนๆมาขายกันนะครับ สองเหรียญนี้นะครับดำอย่างนี้ก็รับนะครับเพื่อนๆมาดูราคากันเลยดีกว่า ตามนี้นะครับ อ่าโอเคมีทั้งหมดสี่รุ่นนะครับเพื่อนๆ เหรียญนะครับมีมาทั้งหมดสี่รุ่นนะครับสองห้าสองห้านะครับหนึ่งบาทนะครับเหรียญนี้นะครับติรับซื้อที่สี่บาทนะครับขายออกที่เก้าบาทนะครับนี่ได้ไปแปดนะครับเหรียญเรือนะครับหนึ่งเหรียญนะครับสองห้าสองศูนย์นะครับหนึ่งบาทนะครับได้ไปที่สามบาทครับขายออกที่ห้าบาทนะครับเพื่อนๆแล้วก็เหรียญวัดนี้นะครับ หนึ่งบาทนะครับสองห้าเอ้ยได้มาทั้งหมดสองสี่เหรียญสี่เหรียญนะครับ สองห้าสองห้านะครับหนึ่งบาทนะครับรับซื้อมาที่สามบาทเหมือนกันนะครับขายออกที่แปดบาทนะครับเพื่อนๆและก็สุดท้ายนะครับเหรียญสตางค์รูนะครับหนึ่งนะครับห้าสตางค์รูนะครับเพื่อนๆรับมานะครับห้าสตางค์รูรับมาที่สิบห้าบาทนะครับมาดูราคากันเลยนะครับว่าได้ไปทั้งหมดกี่บาทนะครับ นี่ได้สามนะครับสามสี่สิบสองนะครับสิบห้านะครับ บวกกันเลยครับเครื่องคิดเลขครับ อ่าดูกันทั้งหมดนี้ได้ไปกี่บาทนะครับ แปดบวกสามบวกสิบสองบวกสิบห้านะครับทั้งหมดได้ไปทั้งหมด สามสิบแปดบาทครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับมาขายกันนะครับสวัสดีครับ